ค่ะพี่ต้อยลั้ลลา Thailand วันนี้พี่ต้อยอยู่ทุ่งนานะคะ ค่ะมาดูรถพรวนดินรถตีดินนะคะ นี่ค่ะ เกี่ยวข้าวแล้วก็ต้องตีดินกลบฟางอะค่ะเนี่ยค่ะ ฟางนี่ก็เป็นปุ๋ยนะ เดี๋ยวนี้ชาวนาเขาไม่เผาแล้วนะคะ เพราะว่าเผาทำให้อากาศเป็นมลพิษนะคะ ก็ต้อง คนไทยอะค่ะลดโลกร้อนก็ต้องช่วยกันนะคะ ก็คือชาวนาเขาก็มีเอารถมาตีดินพรวนดินเลยค่ะ นี่ค่ะพรวนเลยนกกระยางมาเต็มเลยนกเอี้ยงเลยนะคะ นี่ค่ะมากิน มากิน เอ่อพวกแมลงหนอน ลูกกบลูกเขียดนะคะ เดี๋ยวนี้ชาวนาเขาจะ ตีดินพรวนดินเดี๋ยวมาดูใกล้ๆรถตีดินกันนะคะ นี่ค่ะรถตีดิน ถอยมาหน่อยถอยมาหน่อย รถตีดินนะคะต้นหญ้าต้นหญ้าตายหมดเลยนะคะนี่ค่ะ นี่รถตีดิน นี่ค่ะต้นหญ้าต้นอะไรก็จะเป็นปุ๋ยนะคะนี่ค่ะพวกวัชพืชฟาง กบหมดเลยค่ะนี่ค่ะเป็นปุ๋ยหมดเลย นกก็มีนกกระยางนกนางแอ่นเดี๋ยวนกนางแอ่นบินโฉบใหญ่เลย พวกแมลงแล้วก็กบเขียดนะคะ ตัวหนอนดูนกกันเต็ม นกอยู่นี้เขาก็ไม่กลัวนะเขา เขารู้ไงว่ามีอาหาร ก็มีกินนี่ค่ะ ก็จะตี กบหมดเลยค่ะเป็นปุ๋ยเป็นปุ๋ยอินทรีย์อย่างดีนะคะเนี่ยค่ะหมักเลยเขาหมักไว้ก่อนนะคะยังไม่ทำ หมักกบไว้ก่อนให้เปื่อยอะค่ะพอปีต่อไปทำทำนาปีต่อไปมันก็จะเป็นปุ๋ยอินทรีย์ให้ชาวนานะคะเป็นปุ๋ยอย่างดีเลยค่ะ นี่ค่ะพวกวัชพืชพวก หญ้าพวกอะไรก็จะโดนกบไปเป็นปุ๋ยเลยโดยเฉพาะฟางข้าวเราเนี่ยแหละค่ะเป็นปุ๋ยอินทรีย์อย่างดีนะคะนี่ค่ะกบไปเลยเป็นปุ๋ยอย่างดีเลยปุ๋ยนกเยอะมากเลยค่ะนกเอี้ยงนกกระยางเยอะมากเลยเดี๋ยวพี่ต้อยพาไปดูใกล้ๆเนี่ยค่ะ ฟางก็เป็นปุ๋ยนะคะดูค่ะฟางเต็มเลย นี่ฝนตกนะคะน้ำฝนก็ทำให้ น้ำในนาขัง ดีเลยค่ะหมักฟางนะคะฟางนี่มีประโยชน์เยอะนะคะ เลี้ยงสัตว์ก็ได้ไปเพาะเห็ดก็ได้นะคะ แล้วก็ ทำได้หลายอย่าง โดยเฉพาะไก่อบฟางก็อร่อยนะคะ พี่ต้อยก็ชอบไก่อบฟาง <laughs> อร่อยดีเคยอบอะค่ะเนี่ยเนี่ยอบกลางทุ่งนานี่เลยค่ะเอาปี๊บมา แล้วก็เอาฟางมาผสมรวมแล้วปรากฏว่า เป็นไก่แอฟริกา <laughs> ไก่อบฟางแอฟริกาเลยค่ะ ค่ะ พามาดู การไถกลบตอซังฟางข้าวนะคะ เพื่อเป็นปุ๋ยอินทรีย์หมักนะคะ ลดมลพิษเราไม่ต้องเผาละ แต่บางจังหวัดพี่ต้อยคิดว่าน่าจะยังมีเผา แต่จริงๆไม่น่าเผานะคะ เพราะว่าเราทำเป็นปุ๋ยต่อไปเลย หมักไปเลยในตัว แต่มันต้องใช้เวลานิดนึงนะคะ ไม่ใช่หมักแล้วจะทำนาได้เลย เราก็หมักไว้สักประมาณหน่อย แล้วก็มันก็จะเป็นปุ๋ยเน่าเปื่อยไปนะคะ มีประโยชน์นะคะ ปุ๋ยอินทรีย์ โดยที่ชาวนาก็จะลดต้นทุนรายจ่ายด้วยนะคะ ค่ะ ฟางมีประโยชน์ค่ะ